สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีม้าทองนะคะ เมรีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆไปไหว้พระเก้าวัดนะคะ บวกกับอีกหนึ่งสถานที่มงคลนะคะ เริ่มต้นจากศาลหลักเมืองนะคะ ศาลแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจแล้วก็ความมั่นคงของเมืองอะนะคะ การไหว้ศาลหลักเมืองเป็นการขอพรให้ชีวิต มีความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็ได้รับความคุ้มครองจากอุปสรรคต่างๆตลอดปีใหม่นะคะ ศาลหลักเมืองนะคะ เน้นขอความมั่นคงนะคะ แล้วก็ความคุ้มครองนะคะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปไหว้นะคะ เราก็จะไปไหว้พระแก้ว แต่ระหว่างทางที่เราไปไหว้พระแก้วนะคะ ก็จะจะมีรูปนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ก็ไหว้กราบพระองค์ท่านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปในมุ่งหน้าเข้าไปในวัดพระแก้วนะคะ วัดพระแก้วนะคะ หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นพระอารามหลวงที่สำคัญนะคะ ที่สุดของกรุงเทพการไหว้พระที่นี่เชื่อว่าจะช่วยเสริมความสำเร็จความมั่นคง แล้วก็นำพลังดีๆเข้าสู่ชีวิตและครอบครัวในวันเริ่มต้นขึ้นปีใหม่นะคะ ที่วัดพระแก้วนะคะ ได้ชื่อว่าขอนะตามความเชื่อถือว่าเป็นการขอเพื่อเสริมสร้างความสำเร็จเสริมสร้างนะพลังดีแล้วก็ขอแก้วแหวนเงินทองนะคะ นี่คือความเชื่อนะคะ การได้มาไหว้พระแก้วนะคะ หรือว่าหลวงปู่นะคะ พระแก้วมรกตในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่นะคะ ที่วัดพระแก้วเนี่ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมาช่วงปีใหม่นะ แนะนำนะคะว่าก็ต้องมาเช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนมากเลยจะเป็นน้องๆแรงงานต่างด้าวนะคะ ที่เขามีความศรัทธานะคะ ในในในพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะนิยมมาไหว้ในช่วงวันขึ้นปีใหม่นั้นที่วันขึ้นปีใหม่ก็จะมีแรงงานต่างด้าวเยอะหนาแน่นนิดนึงนะคะ ที่วัดพระแก้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ข้ามฝั่งนะ ไปข้ามฝั่งที่ท่าช้างนะ เป็นการวางแผนแบบนี้นะคะ จะออกจากวัดพระแก้วก็ข้ามฝั่งนะ ที่ท่าช้างนะ ไปต่อที่วัดระฆังนะคะ วัดระฆังนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่เป็นการถวายสังฆทาน หรือว่าไหว้พระที่นี่นะคะ เป็นการน้อมนำบุญเข้ามาในชีวิต แล้วก็ระลึกถึงคุณพระธรรมนะคะ ระลึกถึงคุณของพระพุทธศาสนานะคะ ที่นี่นะคะ เราเชื่อว่าถ้าเราได้ไปไหว้นะคะ ที่วัดระฆังนะได้ไหว้หลวงปู่โตด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้มีชื่อเสียงมีความโด่งดังนะ ไปตีระฆังที่นี่ด้วยนะ ที่วัดระฆังนะคะ วัดระฆังนะจะน้อมนำบุญแล้วก็คุณธรรมนะ เน้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต่อเลยนะ เราไปต่อนะที่หลังจากที่ไปที่วัดระฆังแล้วเราก็นะคะ ตรงนี้นะคะ มีจุดที่สามารถต่อเรือไปไหว้พระสามวัดได้นะ สามวัดเขาคิด สี่สิบ บาทนะคะ ณ จุดนี้นะ จะขึ้นจากจุดวัดตรงนี้นะ แล้วเราไปหลังจากนั้นก็ปนะขึ้นไปหรือขึ้นเรือไปนะ ก็จะไปต่อที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ วัดกัลยาณมิตรนะคะ มีความสงบเหมาะสำหรับความตั้งใจในการภาวนา แล้วก็การไหว้พระประธานหลวงพ่อหลวงพ่อนะคะ ที่นี่นะคะ หลวงพ่อสัมปะกงนะคะ หรือว่าหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตที่นี่นะ ช่วยจิตใจสงบ แล้วก็เป็นแรงกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีสตินะคะ การไหว้พระที่วัดกัลยาเชื่อกันว่าสามารถนะคะ เราจะได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ในวันปีใหม่นะคะ มีความเป็นมงคลในการมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนมากนะ เราก็จะนิยมมาไหว้พระที่นี่ในช่วงเทศกาลวันสำคัญนะนะ หนึ่งในเก้าวัดที่ควรจะไหว้อะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาจุด จุดจุดที่มาจากกัลยาณมิตรแล้วก็ลงเรือกลับมานะคะที่วัดอรุณนะคะที่วัดอรุณราชวรารามวัดอรุณอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามนะคะของกรุงเทพการไหว้พระที่นี่นะคะจะเป็นการน้อมนำบุญและก็ความสดใสสู่ชีวิตนะคะให้ปีใหม่นะคะเต็มไปด้วยพลังที่ดีนะคะสมชื่อของวัดคืออรุณเนี่ยนะคะเต็มไปด้วยพลังที่ดีแล้วก็ความสดชื่นของที่นี่เรามาไหว้ที่นี่นะคะเหมือนกับว่าเป็นเป็นพลังที่ดีแล้วก็ความความดีงามนะในการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะคะเราจะขอพรแห่งความเริ่มต้นของ อรุณของความเปิดศักราชใหม่ที่นี่นะคะแล้วก็เรามาไหว้พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินที่มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ที่นี่ด้วยนะคะเราสามารถมาไหว้แล้วก็ไหว้ที่ รูปพระรูปของรัชกาลที่สองเพื่อเสริมสร้างความสิริมงคลได้ด้วยที่วัดอรุณนะคะหลังจากนี้นะคะเราก็ข้ามเรือนะคะจากท่าเรือข้ามฟากนะคะของจากวัดอรุณนะข้ามกลับมาที่ฝั่งตรงข้ามข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาก็จะเป็นวัดโพนะคะ วัดโพนะคะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงด้านการปิดทองนะคะแล้วก็การทำบุญนะคะผู้คนที่นี่นะจะมาไหว้เพื่อสะสมบุญนะไหว้พระนอนนะคะไหว้เพื่อขอความสิริเป็นสิริมงคลนะคะส่วนมากที่นี่นะวัดโพนะเต็มไปด้วยส่วนมากนะด้วยความที่ต้องมีการเจการเก็บค่าค่าเข้าวัดนะคะก็จะมีส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะจะมี น้องๆต่างด้าวน้อยนะคะเพราะว่าเทศกาลก็เขาก็ยังเก็บอยู่ตามปกติของเขานะคะวัดโพนะคะเรามาไหว้นะคะเพื่อขอนะคะสุขภาพที่ดีนะคะขอความสุขนะคะให้สมกับชื่อของวัดนะคะหลังจากนั้นนะคะเราไหว้ที่วัดโพเสร็จแล้วขอความสิริมงคลนะคะความสุขสุขภาพดีเสร็จแล้วเราก็ไปไหว้ที่วัดบวรนะวัดบวรนิเวศวิหารเป็นวัดเก่าแก่นะคะที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้นะคะเราสามารถมากราบไหว้พระประธานนะคะก็คือหลวงพ่อพระพุทธนรสีและพระพุทธชินเขตนะคะรวมถึงหลวงพ่อดำนะคะที่ด้าน หลังข้างๆของวัดนะคะหลวงพ่อดำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะที่เราสามารถไปกราบไหว้ขอพรได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปต่อนะคะที่วัดชนะสงครามนะคะที่วัดชนะสงครามนี้นะคะเราจะมาไหว้ขอพรจากหลวงปู่พระพุทธนรสีนะคะซึ่งเป็นพระประธานประจำวัดนะคะแล้วก็สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสีหนาถนะคะกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะคะซึ่งพระองค์เป็นผู้สร้างวัดชนะสงครามขึ้นนะคะมากราบไหว้ขอพรนะคะให้มีชัยชนะชนะผ่านอุปสรรคนะคะ ได้ประการทั้งปวงนะคะชีวิตมีแรงพลังฝ่าฟันอุปสรรคประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปต่อที่วัดสุทัศน์นะคะที่วัดสุทัศน์นะคะพระองค์พระประธานคือพระศรีสักยมุนีนะคะเรามาขอพรให้เรามีทัศนคติที่แจ่มใสมีทัศนคติที่ดีนะคะในการดำรงชีวิตต่อไปในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าปีม้าทองนี้นะคะเรามาสวดมนต์ทำวัดเย็นที่นี่นะคะที่นี่ก็เราจะได้ มีพรนะคะจากการสวดมนต์นะคะในวันที่หนึ่งวันเริ่มต้นปีใหม่นะคะ ซึ่งหลังจากเราเสร็จนะคะสวดมนต์นะคะทำวัดเย็นที่วัดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปต่อนะคะที่โบสถ์พราหมณ์นะคะ ที่โบสถ์พราหมณ์ก็มีพิธีนะการทำพิธีเตรียมประวายนะคะ ซึ่งเรานะคะได้เข้าร่วมพิธีมงคลก็เวลาประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาทำพิธีกราบไหว้ที่นี่นะคะ เพื่อให้ชีวิตนะคะได้มีความเป็นสิริมงคลและไหว้องค์เทพนะคะ ทั้งหมดทุกพระองค์ที่นี่นะคะ พระพรหมพระศิวะนะคะ พระนารายณ์นะคะ และพระชยานะคะ และรวมถึงนะคะและพระองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็องค์พระศิวลึงด้วยนะคะ ทั้งหมดนะคะที่เรามากราบไหว้นะคะ เพื่อขอพรปีใหม่นะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้มีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ มั่นคงแข็งแรงไปด้วยกันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้และตลอดไปค่ะ